5 จักรพรรดิราชาแห่งสมุนไพร โสม เห็ดหลินจือ โกดเชียง กระชาย หัวแห้วหมู สมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งจะช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง เสริมสร้างความสมดุล และฟื้นฟูระบบภายในให้แข็งแรง และทำงานเป็นปกติได้มากขึ้น ซึ่งสามารถที่ช่วยบำรุงทุกส่วนของร่างกายได้ทั้ง 7 แห่ง ได้แก่ 1. สมรรถภาพร่างกาย ป้องกันความชรา 2. ระบบไหลเวียนโลหิต ความดันโลหิต ปริมาณน้ำตาลในเลือด 3. ระบบภูมิคุ้มกัน 4. ระบบประสาทสัมผัส และระบบความทรงจำ 5. ระบบย่อย การดูดซึมและการขับถ่าย 6. ระบบอวัยวะภายใน เช่น หัวใจ ตับ ปอด ม้าม ไต 7. ระบบสืบพันธุ์ เรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
Synol plus ประกอบด้วยสมุนไพรไทย 5 ชนิดได้แก่ โสม เห็ดหลินจือ โกดเชียง กระชาย หัวแห้วหมู เป็นยาแผนโบราณ สรรพคุณบำรุงร่างกาย รับประทานวันละ 2 เม็ดก่อนนอน โปรโมชั่นพิเศษ ปกติกล่องละ 800 บาท ซื้อ 3 กล่องเหลือเพียง 1,900 บาท แถมฟรี Synol plus 1 แผง จำนวน 10 แคปซูล ซื้อ 6 กล่องเหลือเพียง 3,500 บาท แถมฟรีอีก 1 กล่องจำนวน 50 แคปซูล สนใจโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์